อยากให้ตาพาไปเที่ยวดิ อยากให้ตาพาไปเที่ยวดิออกไปเร็วๆ เดี๋ยวกวนคุณตา ดูไปว่อนคุณตา
สวัสดีค่ะ มิ่งสวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย ไปแล้ว หาเหรียญแล้ว ปล่อยให้มิ่งกินหญ้าครับวันนี้
อ๋อไม่แสไม่แสไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
วันนี้ก็ปล่อยให้มิ่งกินหญ้า ปล่อยให้กินหญ้าตามสบาย ไปแล้ว สงสัยหิวนมอ่ะ มิ่ง มิ่งมานี่มิ่ง มิ่งไปไหนมิ่ง มาเร็วมาเร็ว ยังหากินหญ้าซื้อ เดินหากินหญ้าเดี๋ยวครับดู ไปแล้วคุณ ตามตูดแม่เจี๊ยบไปแล้ว เข้าบ้านไปแล้วไปเราตามไปครับ ตามไปเรื่อย จะไปไหนกัน ไปหาพี่ดิวป่ะ ไปเลย ไปหาพี่ดิวแล้ว
ชวนพี่เดียวไปเล่นด้วยเหรอ
แม่เลื่อนพี่ดิวไปเล่นน้ำเนาะ
ฟันจะหักมิ่งมิ่งฟันจะหักมิ่ง
ดูตูดครับ ดูตูด จะมาหาพี่ดิวแล้ว จับขาเลยมิ่ง ไปนัวมึง ตาม ไปชวนคุณตาให้คุณตาพา ไปเที่ยวครับ <laughs> ให้คุณตาพาไปเที่ยวครับ สงสัยอยากให้ตาพาไปเที่ยวดิ อยากให้ตาพาไปเที่ยวดิออกไปเร็วๆ เดี๋ยวกวนคุณตา ดูไปว่อนคุณตา <laughs>
ไป
ถอย ถอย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 
วิ่ง
มือ ไปแล้ว เดินเล่นครับ เฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ยเฮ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 ้ย อะไรอย่าไปเที่ยวนะ ชวนคุณตากับว่าไป โอ้มืดมืดมืดเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องครับ เปลี่ยน เดินเล่นครับ หาเพื่อนกิน เอา มึงมื้อนี้ บ่มีคนมาเล่นนำหลาเลย คือหน่อยคนหน่อยคนไปทางไหนเบิดน้อนี่ พู้น โอ้ย บ่มีผู้ใดมาเล่นนำหลาเลยวะ หลาเหงาเด้ มีเหงาครับ พี่บัวบานพี่ ดาวก็ไม่อยู่ครับ เอ้ย หายไปทางไหนเบิดบุ ปล่อยให้หลาอยู่ผู้เดียว อยู่กับแม่ โอ้เซ็งเด้เอ้ยอุ้ยรองเท้าบูทคุณยายเอ้ยอู้ บ้ายุ่ยแม่นเด้อ โอ้ เล่นผู้เดียวครับ บ่มีหมู่เล่นเลย เหงา ดูครับดูท่าเหงาเดินรอบบ้านครับ ไม่คึกเลย เซ็งอยากไปเที่ยวงานช้างแต่ไม่มีคนพาไป วัยรุ่นน้อยเซ็ง อาหลานยังไปท่านไหนดอกมิ่งให้หลานใหญ่ก่อน ใหญ่เท่าพี่ดาวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้ยังตัวเล็กอยู่ครับไปไม่ได้ครับเพราะว่าช้างใหญ่มันเยอะครับ อันตราย ก็บางทีมิ่งไปก็หาที่ผูกไม่ได้ครับถ้าไปนี่ต้องมีคอกครับผม เพราะว่ามิ่งยังผูกโซ่ไม่ได้ครับ มิ่งน้อย แต่ในใจเพิ่นก็สิอยากไปแล้วนี่ แม่นบ่ แม่นบ่เจ้าอยากไปบ่ ไปเร็วๆง่วงก็ง่วง ไม่อยากเข้าบ้านอีกมึง สินะ ง่วงก็ง่วงไม่อยากเข้าบ้านอีกไปนอนเลยไปกินนมแม่แล้วก็ไปนอนเลย ใส่กระดิ่งสายคล้องคอโอ้อย่างหล่อเลย แต่ก็ดำเลยล่ะมิ่งใส่ไปเกี่ยขี้ดิน นอนเกี่ยขี้ดินอยู่ ดูพุง ดูใกล้ๆนี่ มันเล่นขี้ดินอยู่นี่ เอาบ่ยอมไปเลยเหี้ยเหี้ย บ่ยอมไปไหนเลยวะอุ้ยอุ้ย เหี้ยอยู่ซื่ออยู่เอ้า ไป เข้าบ้าน ไปเข้าบ้านเร็วๆ ไปให้แม่เจี๊ยบไปส่งไป ไป
ว่าอะไรอยาก
จับสายคล้องคอไปเลย จับตรงสายคล้องคอไหม
มามามา
เออนั่นแหละไป ไปเร็วๆมามามา มา มา ไปนอนเร็วๆ มา พาไปนอนครับอย่างสู้ซี่ครับ
มาทางนี้
กลับขอกมาถึงมาทั้งพี่เร็วๆสิไปไล่บักโต้งอีก
ไปทางพี่
มามิ่ง มิ่งมา เดินซูซีครับ ต้องคอยจับเข้าบ้านครับ ง่วงนอนครับสื่อนอนสื่อนอนมาเร็ว เออถ่าลาเนี้ยดูเดินยังจะไม่ไหวครับ
ไป
โอ้มืดวะ
นอน
เดินยังจะไม่ไหวเลย
มา
ไปเข้าบ้านไปนอน ตีตูดเลยนี่แม่เจี๊ยบตีตูดดูเดี๋ยวให้แม่เจี๊ยบเข้าไปส่งเสียมิ่งในบ้าน ให้พ่อเปาไปส่งบ่ ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มามามาเข้าบ้านผมแม่เจี๊ยบไปแล้วไปกินนมนอนก่อนไป เร็วๆเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เด้อ ดูตูดดูตูดใกล้ แวก ไปแล้วให้แม่เจี๊ยบเข้าไปส่งในบ้านไปเข้าบ้านกับแม่เจี๊ยบ ไปเร็วๆเข้าบ้าน เออไปกินนมไปนอน ดู ไปแล้วไปแล้ว กินนมกับคุณแม่แล้วครับ นอนแล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม ลากันนะครับสวัสดีครับ